Possible showstopper play. All of Xipto trying to bunch up together. Oh, and that's going to be a triple.
Kaboom!
Do they want a slow execute this time? But the Cocoon of Doom, just as you said, might be utilized here if they have information. Annihilation, here we go. Who's your target, Emmy?
พยายามเอาช็อคเสียพื้นที่ไปครับแล้วเติมน้ำ cover ไว้ให้
แต่ไปหนึ่งทีก่อนเขาก็มีสวนขึ้นมาเช่นเดียวกันครับอัลเตอร์ช็อคส่งเวลาได้อีกหนึ่งจังหวะครับพยายามจะจ่ายของมาเพื่อเบรกด้วย front line มา trade ไว้แล้วจุ่มหมุนหมุนไม่หมุนตัวปูเซนครับเอาจนได้match point อะไรกันครับเนี่ย
In towards B long. They're still close to their ultimates if they can kill Khan. Oh! She flashes out. Into the trap. Shirazi's dead.
การ retake ของชาร์เปอร์ รอดูฮะในจังหวะการ set up เข้ามา หา timing ในการเล่นอยู่ฮะนี่ปีฉีกเป่ามาจนต็อปเปอร์ออแล้วมา trade กันไปคนละหนึ่ง kill
ครับผม มาวันนี้ครับราวที่ 6 ครับผมไก่ไลท์ส่งเช็คกันไปก่อน แฟลชไหลกลับมาเอาบันเทิงหาย 2 ก็ได้แล้ว3ไปโอ้โหไม่แตก
50 วินาทีครับ ABS
line up มาครับลงเหล็กมาแบบนี้ฮะเคลียร์ล็อกดาวน์ได้เลยครับสำหรับแฟกเมนต์นะฮะ
อีกนะครับไปรอจ่ายเลยครับ กับ Hunter Fury
But not quite in position to really spot them out. 0 point clears out Wine. So it's going to be the execute into the A site now. Whoa, Suzu.
โอ้โหอะไรมาไอ้ตรงนี้สงสัยฮะและคิรัวครับแถบรอเลยครับตอนหน้าของเทพกิ๊กไป
แอบเหนื่อยเหมือนกันครับ ถ้าปล่อยไปเขารู้ตำแหน่งครับน้อยอ้ามาแล้วไม่ขาวเลยจังหวะนี้ซูชิบอย
อะไรกันเนี่ย
หมี เด้งเหรออันนี้หมีเด้งไม่ใช่หมูเด้ง
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะน่าจะใช่ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมพยักหน้าพยักหน้าก่อน พยักหน้า
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
เอ้ยพยักหน้าโอเคหมีเด้งไม่ใช่หมูเด้ง
ยังไงก็เอาเถอะ <laughs>